วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะออนก็มีโอกาสได้แวะไปเที่ยวที่เขาแหลมหญ้านะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ในหมู่เกาะเสม็ดนะคะ ใครที่ชอบธรรมชาติทะเลแล้วก็วิวโขดหินสวยๆนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งที่ต้องมาเลยนะคะ อันนี้เขาก็จะมีเป็นสกายวอล์กกระจกให้เราเดินรอบๆด้วยนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ แนะนำเป็นวิวช่วงเช้ากับวิวช่วงเย็นค่ะ ค่าธรรมเนียมในการเข้าอุทยานนะคะ ก็จะผู้ใหญ่คนละ สี่สิบ บาทนะคะ เด็ก ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะเสียค่าจอดรถ สามสิบ บาทต่อ หนึ่งคันนะคะ อันนี้เป็น ค่าธรรมเนียมของคนไทยนะคะ เราก็ จ่ายค่าธรรมเนียมเสร็จ สามารถที่จะขับรถขึ้นไปด้านบนได้เลยนะคะ เขาจะมีจุดที่ให้เราจอดรถนะคะ อยู่ตรงด้านบนค่ะ พอเราจอดรถเสร็จนะคะ เราก็รอตรงจุดจอดรถด้านบนสักพักหนึ่งอะค่ะ เขาก็จะมีเป็นรถ รับส่งค่ะ ให้เราลงไปตรงบริเวณที่เป็นจุดชมวิวเขาแหลมหญ้านะคะ อันนี้คือขึ้นฟรีนะคะ เพราะว่าเราเสียค่าบัตรค่าธรรมเนียมเข้ามาแล้วนะคะ เราไปรอรถตรงจุดที่รับส่งกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะบริเวณนี้ค่ะที่เป็นจุดจอดรถแล้วก็เป็นจุดที่รับส่งให้เราขึ้นแล้วก็ลงนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ เสียค่ากางเต็นท์คนละ สามสิบ บาทนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณจุดที่จอดรถรับส่งให้เราเดินให้เราลงไปข้างล่างไปชมวิวนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถขึ้นตรงบริเวณนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าจอดไม่ต้องเสียค่ารถนะคะ รับส่งฟรีค่ะ ลงไปที่จุดชมวิวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นวิว รอบๆทางที่เราจะลงไปจุดชมวิวเขาแหลมหญ้านะคะ บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็อากาศดีธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งที่แนะนำนะคะ วิวช่วงเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะจอดรถ ตรงบริเวณนี้ค่ะ แล้วถ้าจะมาขึ้นรถกลับนะคะ ก็มาขึ้นบริเวณนี้เช่นกันค่ะ
กะเพราไม่เปิด
โอ้อากาศดีเลยเนี่ย นั่นน่ะดูนะจุดตรงนั้นที่ให้ไปถ่ายนั่นน่ะวิวตรงนั้นน่ะสวย อ่า แล้วก็ ส่วนตรงบริเวณนี้นะคะก็เป็นจุดไฮไลท์ของเขาเลยนะคะ ที่เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งอะค่ะ สามารถเดินไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ อันนี้คือจุดจุด ที่ต้องมาถ่ายรูปนะคะเหมือนเขาทำเป็นให้ขึ้นไปนั่งถ่ายรูปตรงข้างบนนะคะ
มีเกาะเยอะเนาะมีเกาะ
ส่วนไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวบนโขดหินค่ะ วิวทะเลสวยอลังการนะคะ โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ตกหรือว่าช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จะมีเป็นสะพานสกายวอล์คค่ะ ตรงนี้ค่ะ สามารถเดินไปได้เลยนะคะ รอบๆค่ะ แล้วก็มีเป็นเส้นทางเดินชมธรรมชาตินะคะ ไม่ไกลนะคะ แล้วก็สามารถเดินได้รอบเลยนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าที่จะไปเส้นทางเดินธรรมชาติค่ะ วิวดีนะคะ สามารถถ่ายรูปออกมาสวยเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ แล้วก็ภายในอุทยานแห่งชาตินะคะ ก็จะมีเป็นพวกร้านสวัสดิการ มีร้านขายอาหาร แล้วก็มีเป็นร้านกาแฟ มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ อันนี้ก็เบื้องต้นนะคะ อันนี้อ้อนก็พาเดินบริเวณเส้นทางชมธรรมชาตินะคะ รอบๆก็จะเป็นวิวทะเลนะคะ สามารถที่จะถ่ายรูปได้ค่ะ เขาก็จะมีเป็นจุด ที่ทำให้เป็นจุดถ่ายรูปหลายจุดเลยค่ะ แล้วก็ คือถือได้ว่าสวยมากค่ะ ตรงนู้นเห็นไหมคะ เป็นสะพานกระจกอยู่ตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นจะถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยค่ะ อันนี้คือพิกัดที่ต้องเดินมาเลยนะคะ เส้นทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแนะนำเป็นช่วงเช้าๆอ่ะคืออากาศจะดีนะคะ หรือไม่ก็ช่วงเย็นค่ะ อันนี้เป็นสกายวอล์กของเขาค่ะ พิกัดนี้ก็ถ่ายรูปออกมาสวยนะคะ เราก็สามารถเดินไปถึงสุดได้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นมุมถ่ายรูปอีกเยอะเลยค่ะ อันนี้จุดไฮไลท์นะคะ ตรงนี้ที่ต้องมาค่ะ ถ้าใครมาแนะนำจุดนี้เลยนะคะ อยากได้รูปสวยๆก็แนะนำเลยนะคะ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกอ่ะวิวจะออกมาสวยมาก อันนี้อ้อนมาช่วงตอนเช้าค่ะ เวลาประมาณแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงก็จะได้วิวประมาณแบบนี้ค่ะ
ติดต่อสอบถามบ้านพักนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถาม ว่าบ้านพักราคายังไง สอบถามสอบถามบ้านพักหน่อยอะค่ะ ราคายังไงคะ
วันนี้เหรอคะ
อ๋อถ้าเป็นวันอื่นนะคะ
ถ้าไปอยู่ถ้าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบบาทต่อสองท่านนะคะ ถ้าวันหยุดก็อยู่ที่พันสองร้อยบาทค่ะ
อืม
ถ้าหยุดจันทร์จะอยู่ที่ท่านละสามสิบบาทนะคะ
ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะจะเลิกหนึ่งพันสองร้อยบาท
ค่ะ ขอบคุณค่ะต้องคือต้องมาติดต่อตรงนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ทางเว็บไซต์ของอุทยานได้เลย
อ๋อจองได้ค่ะ